สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานมาแล้ว อยากเป็นครีเอเตอร์ แต่ว่าหนึ่งอันดับแรกเลยนี่คือรูปหน้าปกบ่เปลี่ยนจ้ะ การเป็นครีเอเตอร์นี่ รูปหน้าปกเฮานี่ต้องหน้าพื้อวือ หน้าให้ชัดเจน อย่าถ่ายไกลเกินไป ถ่ายให้มันพอดีพองาม กะว่าให้อยู่ในวงกลม ให้หน้าสวยๆ ยิ้มใส่กล้อง แชะจั่งซี้เด้อจ้ะ บาดที่นี่รูปหน้าปกจ้ะ รูปหน้าปกก็สำคัญ ผู้ลางคนใส่รูปกกไม้กกไหล ผู้ลางคนใส่รูปเฮือนรูปซาน แล้วก็ผู้ลางคนนี่ใส่รูป ยามถ่ายรูปหลายๆ คนแหมค่ะ เห็นหน้าผู้นั้นผู้นี้ยืนเป็น 10 คนจั่งซี้แหมค่ะ AI เพิ่นจับบ่ได้เด้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ ดังนั้นอุ๋งอิ๋งแนะนำว่า รูปโปรไฟล์ แล้วก็รูปหน้าปกเฮา ถ้าเฮาเปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน้าพื้อวือเฮาลงไป หน้าโปรไฟล์ แล้วกะสำคัญเลยก็คือรูปหน้าปก บ่ต้องใส่รูปกกไม้กกไหล บ่ต้องใส่รูปวิวทิวทัศน์ต่างๆ เอาหน้าเฮาอันพื้อวือนี่ล่ะลงไปคือกันพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เฮาสิบ่ผ่าน คือการกรอกข้อมูลส่วนตัว การกรอกข้อมูลส่วนตัว วันเดือนปีเกิดต้องให้ชัดเจนนะคะ แล้วที่อยู่อาชีพต่างๆ ให้ชัดเจน การตั้งชื่อกลาง ชื่อจริง ชื่อกลาง มันสิมีชื่อกลางพร้อมพี่น้อง หากเฮาบ่ทันได้ตั้งชื่อกลางให้เข้าไปตั้ง เดี๋ยวคลิปต่อไปอุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดวิดีโอคลิปเกี่ยวกับการตั้งชื่อกลางให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แต่มื้อนี้อุ๋งอิ๋งแนะนำว่าถ้าใครที่เป็นมืออาชีพ ให้ไปแก้โปรไฟล์ให้เป็นหน้าเฮา หรือหน้าปกให้เป็นหน้าเฮา ถ้าผู้ใดยังเป็นรูปวิวทิวทัศน์ หรือเป็นรูป ว้าย คือลมแท้พี่น้อง ลม ลม หรือเป็นรูปต่างๆ ที่เป็นบรรยากาศหรือเป็นวิวสวยๆ ให้ไปแก้ไขซะ ตรงนั้นสำคัญมากๆ เพราะ AI บ่รู้เลยว่ารูปนี้เรียงเป็น 10 คน ห้าคน บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเฟซ บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นพาร์ทเนอร์กับเพิ่น อันนี้อุ๋งอิ๋งฝากไว้ สำคัญที่สุดก็คือรูปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วรูปบุคคลที่สามก็คือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น พยายามหลีกเลี่ยง หนึ่ง รูปเด็ก สอง รูปทั้งหมด รูปที่เป็นเพื่อน หรือว่ารูปงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆ พยายามให้เป็นคลิปเรา แล้วก็พยายามให้เป็นรูปหน้าเรา จะดีที่สุด อุ๋งอิ๋งฝากไว้ เราจะได้ตั้งค่า และเปิดการสร้างรายได้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะพี่น้องคะ อุ๋งอิ๋งฝากกดไลค์กดแชร์ หากคลิปนี้มีเทคนิคหรือว่าเป็นสิ่งดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย